รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ธรรมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะรัตมณีกังวานไกลและรายการส่องธรรมค่ะ รายการที่การเดินทางของเรานั้นยาวนานเช่นเช่นเดียวกับระยะเวลาของการผลิตรายการนี้ค่ะ สิ่งหนึ่งที่เราตั้งใจคือเราเป็นสื่อกลางสำหรับทุกวัดสู่ผู้ชมทุกคน และวันนี้เราทำหน้าที่ของเราที่ใดติดตามค่ะ
วันนี้รายการของเราจะนำท่านผู้ชมมาร่วมชื่นชม และแสดงความยินดีในพิธีรับพระบัญชา สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงมีพระบัญชาการแต่งตั้งให้พระโสพลพัฒนคุณ ทิน ฉายาสุทินโน เจ้าอาวาสวัดพุน้อย ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ณ ห้องประชุมวัดพุน้อย เศรษฐีเรือทอง ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี กิจกรรมเริ่มจากท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์ เดินทางกลับจากวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร กรุงเทพมหานคร มาถึงวัดพุน้อย มีคณะสงฆ์ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ตั้งแถวรอต้อนรับอย่างอบอุ่น เมื่อถึงบริเวณพิธี ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์ เข้ากราบสักการะ รูปเหมือนหลวงปู่แบนจันทสโร บุรพาจารย์เศรษฐีเรือทอง จากนั้นได้ดำเนินพิธีภายในอุโบสถ ซึ่งในงานนี้ได้รับความเมตตาจากท่านเจ้าคุณพระธรรมวชิรสุนทร เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และได้รับเกียรติจากนายณภัทรเอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่เป็นประธานฝ่ายฆราวาสพิธีเริ่มจากท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ศาสนพิธีกร อาราธนาศีล ประธานสงฆ์ให้ศีล ผู้เข้าร่วมพิธีรับศีล จากนั้นนายณภัทรเอมอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ อ่านประกาศแต่งตั้งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์จำนวนสิบรูป เจริญชัยมงคลคาถา ผู้มีเกียรติถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม พระสงฆ์อนุโมทนากรวดน้ำ รับพร เป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นคณะสงฆ์และศิษยานุศิษย์เข้าถวายมุทิตาสการะ แด่ท่านเจ้าคุณพระโสพลพัฒนคุณด็อกเตอร์ตามลำดับ รายละเอียดจะเป็นเช่นไร เราไปติดตามกันเลยค่ะ
ตามมติมหาเถรสมาคม ในการประชุมครั้งที่ สิบหก ทับ สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จึงแต่งตั้งให้ พระโสพลพัฒนคุณ วงเล็บทิน ฉายาสุทินโน อายุ หกสิบห้า พรรษา ยี่สิบเจ็ด วิทยาฐานะ นทนักเรียนปริญญานทเอก ปริญญาบส พัฒนาบริหารบัณฑิตกิตติมศักดิ์ พุทธศาสตร์บัณฑิต ดุษฎีบัณฑิต กิตติมศักดิ์ วัดพุน้อย ตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ขอจงถึงความเจริญงอกงามไพบูลย์ในพระพุทธศาสนาตลอดกาลนานเทอญ
ขอเจริญพรท่าน ผู้ชม รายการส่องธรรม จากช่องห้าของเรา อาตมาภาพพระโสพลพัฒนคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม วันนี้ ก็ถือว่าเป็นอีกวันหนึ่งที่อาตมา มีความภูมิใจและปลื้มปิติยินดีมากที่ได้รับ ความเมตตาจาก เจ้าคณะภาคสาม หลวงพ่อ วัดกัลยาณมิตร หลวงพ่อพรหมกวี ซึ่งท่านได้แต่งตั้งให้เป็น ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม โดยมี สมเด็จพระสังฆราชเนี่ยท่านได้ ลงนาม ให้ แล้วก็ วันนี้ซึ่งเป็นวันที่สาม ได้ไปรับ ตาตั้ง อาตมาเองก็คิดว่าวันนี้ ถือว่าเป็นของฝันอันยิ่งใหญ่ แล้วก็เป็นของฝันที่อาตมาได้รับ ปีนี้ เป็นชิ้นใหญ่แล้วก็เป็นของฝันที่มีค่าสำหรับอาตมาที่สุด แล้วก็คิดว่า จะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด ที่ พระผู้ใหญ่หรือว่า ทางคณะสงฆ์เนี่ยทางมสเนี่ยได้มอบ รางวัลอันนี้ให้ ก็คิดว่าจะทำให้ดีที่สุด แล้วหลังจากนั้นก็ ต้องขอขอบคุณ ญาติโยม ในชุมชนวัดผู้น้อยหรือว่า เดินทางมา ร่วมมุทิตาในวันนี้ ก็ต้องขอขอบคุณอนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเลย อาตมาภาพเองก็คิดว่า ทุกวันนี้ได้ทำงานให้คณะสงฆ์ได้ทำงานให้กับพระพุทธศาสนา ก็ถือว่าเป็นงานที่อันยิ่งใหญ่สำหรับอาตมาเพราะว่า ยิ่งใหญ่อย่างไรถือว่า อาตมาคิดเสมอว่าการได้เข้ามาทำงานตรงนี้เนี่ยเหมือนเราได้ทำงานให้พระพุทธเจ้า อยากจะเชิญชวนแล้วก็ขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนที่ได้มาในวันนี้ ที่ได้มาร่วมกันมุทิตาสักการะให้อาตมาเนี่ยได้มีกำลังใจ ได้มี พลังที่จะได้ ช่วยกันเหลืองานของคณะสงฆ์หรือว่า พระพุทธศาสนาต่อไป เป็นพระสงฆ์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะบางครั้ง แต่ว่า มีเหนื่อย ก็มีสนุกมีความสำเร็จ อยู่ในตัวตนทั้งหมดเพราะนั้นเหนื่อยเดี๋ยวก็หายแต่ว่าการที่เราได้ทำสร้างไว้ให้เกิดประโยชน์กับชุมชนหรือเกิดประโยชน์กับโลกใบนี้หรือว่าในจังหวัดลพบุรีเนี่ย ก็ถือว่า ทุกคนได้ร่วมด้วยช่วยกัน บางครั้งเนี่ยเรา เอาเงินน้อยๆมาสร้างในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว เพราะปัจจุบันเนี่ย เงินทองก็หายากพอสมควร ควรที่จะดูแลตัวเองก่อนแล้วก็ดูแลครอบครัว แล้วก็ตอบแทนคุณบิดามารดา แล้วก็ค่อยทำบุญหรือบริจาคทานแต่ถ้าเรายังลำบากอยู่นี่ก็ไม่จำเป็น เอาไปทำสามสิ่งก่อนแล้วกัน เราทำได้หลายอย่างบางครั้งเราก็เอาแรงมาแลกบุญได้ใช้สติปัญญาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ ที่เขาด้อยโอกาสฝ่าเราเนี่ยให้เขาพ้นทุกข์ ก็ถือว่าเป็นบุญแล้ว เอาละวันนี้ก็ขอ สรุปแค่นี้แล้วกันนะ ก็ขออนุโมทนาบุญเป็นอย่างยิ่งเลย ขอให้ทุกท่านทุกคนยังเกิดความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ขอให้ ประสบความสำเร็จในสิ่งที่เราคิดและมุ่งหวัง ที่ไม่ผิดทำนองครองธรรมแล้วเนี่ยก็ขอให้ ประสบความสำเร็จ ทุกท่านทุกคนเทอญ
ท่านญาติโยมผู้ชมรายการส่องธรรมทาง สถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าทุกท่าน ในวันนี้เป็นวันสำคัญเป็นโอกาสสำคัญ ที่ได้มา ออกรายการได้มาพูดกับญาติโยมทั้งหลาย ที่พูดถึงโอกาสสำคัญเรื่องสำคัญก็เนื่องจากว่าพระเดชพระคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนคุณ หรือหลวงพ่อเจ้าคุณทิน วัดพุน้อยเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง จังหวัดลพบุรีได้รับพระบัญชาแต่งตั้งจากสมเด็จพระสังฆราช ให้ดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม โดยความเมตตาในการเสนอของพระเดชพระคุณพระพรหมกวี เจ้าคณะภาคสามเจ้าวาดวัดกัลยาณมิตรกรุงเทพมหานครกรรมการมหาเถรสมาคม การ ที่ได้รับแต่งตั้งได้รับพระบัญชาแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่ง ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามจึงเป็นเรื่องสำคัญเป็นเรื่องที่เป็นมงคลเป็นเรื่องที่ควรจะมุทิตาเป็นอย่างยิ่ง เจ้าพระคุณสมเด็จ เจ้าคณะใหญ่หนกลาง วัดไตรมิตรวิทยาราม จึงได้มอบพระบัญชาสมเด็จพระสังฆราชแต่งตั้งให้พระเดชคุณ ดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณดำรงตำแหน่งที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามทำงานให้กว้างขวางขึ้นให้มากขึ้น ให้มี อิมแพค มากขึ้นให้มีขอบข่ายที่กว้างขวางมากขึ้นเป็นเรื่องที่น่ายินดี ที่ พระเดชคุณได้รับตำแหน่งที่สูงขึ้นและมีภาระงานที่เพิ่มมากขึ้นเจริญพรท่านทั้งหลายว่าวันที่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นวันออกพรรษา วันที่สิบแปดเป็นวันตักบาตรเทโวโรหณะซึ่งเราถือว่าพุทธเจ้านั้นทรงเสด็จจากดาวดึงส์โปรดพุทธมารดากลับมาเราก็มีประเพณี ตักบาตรพระเดชพระคุณทำต้น ทุกปีสำหรับจุลกฐินปีนี้พระเดชคุณจัดกฐินวันที่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ วันที่สิบแปดเตรียมงาน วันที่สิบเก้านั้น เป็นวันทอดกฐินและวันที่ สิบเก้า ยี่สิบและยี่สิบเอ็ด วันที่สิบเก้านั้นทำเตรียมงานกลางคืนทราบว่า คนที่เคารพนับถือในพระเดชพระคุณคือคุณแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาติก็มาแสดงให้ ชมฟรีเต็มวงและก็เป็นการเตรียมงานกฐินสำหรับคืนวันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบนั้น เป็นวันทอดกฐินจุลกฐินขอเชิญศิษย์เศรษฐีเรือทองได้นำเรือ มา ไว้ที่บริเวณวัดและก็แห่เรือรอบวัดให้มากมายเป็นประวัติการณ์อย่างที่เคยทำมาทราบว่าลูกศิษย์ได้หาออสโฟเอสลำวงชาวบ้านมาทั้งหมดนี้ อาตมาดักเชิญชวนทั้งทั้งหลายมางานจุลกฐินของวัดพุน้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีมาถวายกำลังใจพระเดชพระคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนคุณ จึงขอเชิญพรเชิญชวนทุกท่านเบื้องต้นอาตมาได้พูดถึงพระเดชคุณได้รับยศถาบรรดาศักดิ์ได้รับหน้าที่การงานที่สำคัญขึ้นเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม จากความไว้วางใจจากการทำงานที่เสียสละจากผลงานที่เห็นปรากฏเด่นชัด พระเดชคุณก็จะได้ทำงานที่กว้างขวางมากขึ้นหนักมากขึ้นเราจึงมาถวายมุทิตาสักการะ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เป็นงานจุลกฐินที่วัดพุน้อยตำบลชอนม่วง อำเภอบ้านหมี่จังหวัดจังหวัดลพบุรีขอเชิญศิษย์เศรษฐีเรือทองในทุกมุมของประเทศนี้มาร่วมกันทอดจุลกฐินในครั้งนี้ขอเจริญพร
สวัสดีครับ ผมนายณภัทร เอ็มอ่อน นายอำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี วันนี้เราอยู่ที่วัดพุน้อย มาแสดงมุทิตาแด่พระครูพระครูโสพลพัฒนคุณ หรือพระอาจารย์ทินของเรานะครับ วันนี้ท่านได้รับแต่งตั้ง ให้ดำรงตำแหน่งจากเจ้าคณะอำเภอวัดหนองม่วงเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสาม ซึ่งเป็นความปลาบปลื้มปิติของคนบ้านหมี่และคนของหนองม่วงอย่างยิ่งท่านพระครูพัฒนคุณนั้นท่านได้หรือหลวงพ่อพระอาจารย์ทินท่านได้สร้างเกียรติคุณงามความดีให้กับทั้งจังหวัดลพบุรีด้วยการมีมูลนิธิสังฆประชานุเคราะห์หรือเรียกว่าร้อยดวงใจ ทำให้คนอำเภอบ้านหมี่และ ทั้งจังหวัดลพบุรีทุกอำเภอเมื่อมีเหตุสาธารณภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นไฟไหม้หรือเกิดเหตุบ้านเรือนราษฎรพังและยังเกี่ยวข้องกับที่ท่านได้สร้างหลวงปู่พระอาจารย์แบนซึ่งสูงถึง ยี่สิบสี่ เมตรนะครับแล้วก็ท่านได้สร้างที่จะทำอุทยานศูนย์การเรียนรู้ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า ซึ่งจะมีคุณูปการอย่างยิ่งต่อจังหวัดลพบุรีที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ดูงานโอกาสเรียนเชิญในวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด ซึ่งทางวัดพุน้อยเองจะได้มีจุลกฐินเรียนเชิญนะครับมาเที่ยวชมไทยไฟท์แล้วก็มีการออกงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดทั้ง สิบเอ็ด อำเภอครับไม่ว่าจะเป็นโอท็อปหรือกลุ่มรัฐวิสาหกิจแล้วเป็นแหล่งท่องเที่ยวตลอดวันที่ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ด้วยครับก็เรียนเชิญที่วัดพุน้อยอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีครับขอบคุณครับ
ขอเชิญศิษยานุศิษย์และสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายร่วมเป็นเจ้าภาพจุลกฐินปีที่ สิบเก้า กองบุญละ หนึ่งพัน บาทและงานฉลองรูปหล่อหลวงปู่แบนจันทสโรผู้สร้างตำนานเรือแม่ตะเคียนทองเศรษฐีเรือทององค์ใหญ่สูง ยี่สิบสี่ เมตรรวมฐานณวัดพุน้อยตำบลชอนม่วงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเริ่มงาน สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมงาน สาม วัน สาม คืนภายในงานนอกจากจะได้ร่วมบุญแล้วท่านจะได้รับชมมหรสพสุดยิ่งใหญ่อลังการ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พิธีพุทธาภิเษกเหรียญหลวงปู่แบนจันทสโรรุ่นเศรษฐีชนะจน สิบสามนาฬิกาพิธีบวงสรวงเทพเทวาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบห้านาฬิกาพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคล สิบแปดนาฬิกาตั้งองค์จุลกฐินกลางคืนชมคอนเสิร์ตคาราบาวเต็มวง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งานจุลกฐินปีที่ สิบเก้า สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีพิธีแห่ผ้าไตรจุลกฐิน สิบห้านาฬิกาพิธีถวายผ้าไตรจุลกฐิน สิบแปดนาฬิกาชมการแข่งขันชกมวยไทยไฟท์เศรษฐีเรือทอง ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด งานฉลองรูปหล่อหลวงปู่แบนจันทสโร กลางคืนชมรำวงย้อนยุค ออสโฟเอส อย่าพลาด สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ร่วมเป็นเจ้าภาพจุลกฐินปีที่ สิบเก้า และงานฉลองรูปหล่อหลวงปู่แบนจันทสโร สร้างธนาคารบุญอันยิ่งใหญ่ เสริมอำนาจวาสนายศถาบรรดาศักดิ์ กิจการงานใหญ่โต มีรากฐานที่มั่นคง ชีวิตมีแต่ความสุขตลอดไป ติดต่อร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพจุลกฐินกองบุญละ หนึ่งพัน บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทร ศูนย์ แปด ห้า สอง ห้า สี่ แปด หนึ่ง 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 ศูนย์ สาม หก เจ็ด เจ็ด หก สี่ เจ็ด เจ็ด หรือติดตามข่าวสารได้ทางเพจข่าวสารงานบุญ วัดพุน้อย เศรษฐีเรือทอง จังหวัดลพบุรี
หลังจากจบรายการของเรานะคะมีหลายท่านค่ะ มักที่จะเลือกเดินทางไปตามรอยกับรายการของเรา แน่นอนที่สุดนะคะ ขอให้มีความสุขกับการได้ทำหน้าที่ของชาวพุทธที่ดีในวันหยุดแบบนี้ วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานทุกคนลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย มิฟตาคลินิก สวยครบจบที่เดียว โทร ศูนย์สอง ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดสี่หนึ่งแปด